ในความฝันของผมคิดว่าต่อไปทุกครัวเรือนจะต้องมีผักหน้าบ้านกิน
ชุมชนนี้เขาจะพึ่งตัวเองได้มาก เหมือน เขาจะดูแลตัวเองได้เกือบทุกอย่างนะคะ
คือเขามีความตื่นตัวอยู่แล้วที่อยากจะทำ เขาอยากจะทำอะไรเราก็ส่งเสริมให้เขาทำ
เริ่มต้นจากไม่มีอะไร และมาถึงจุดนี้ก็กลายเป็นหมู่บ้านมหัศจรรย์ครับ
กศน.เข้ามามีบทบาทไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริม เกี่ยวกับเรื่องสื่อต่างๆนำโทรทัศน์ทีวีจานดาวเทียมมาให้
สามารถดู ช่องการศึกษาช่อง ETV หรือว่าหลายๆช่องอะค่ะตามแต่ที่ นักศึกษาหรือว่าประชาชนภายในหมู่บ้านนี้เขาสนใจอยากจะดูอะไร
คือเรื่องโครงการส่งเสริมการอ่านนะครับของกศน.ครับ ดีครับเพราะว่าจัดมีห้องสมุด ให้ประชาชนได้อ่านนะครับให้มีความรู้เพิ่มขึ้นนะครับ
มีหน่วยราชการเป็นภาคีภาครัฐไม่ว่าจะเป็นในด้านการปลูกผักปลอดสารปลอดภัยสารพิษนะครับหน่วยงานเกษตรก็เข้ามาดูแลในส่วนนี้
เราเห็นภาพที่เขาปลูกผักกินเองได้ลดรายจ่ายในเรื่องการซื้ออาหารใช่ไหมคะปลาเขาก็เลี้ยงเองได้นะปุ๋ยน้ำปุ๋ยหมักเขาก็ไม่ต้องไปซื้อแล้วค่ะและยาฆ่าแมลงมีอีกนะคะโดยสกัดพืชสมุนไพรไล่แมลงเอง ทุกอย่างเขาสามารถลดรายจ่ายได้ค่ะ
มีการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ เข้ามาก็ทำให้เขาตระหนักในการดูแลสุขภาพตัวเองเพิ่มขึ้น
ด้านสุขภาพอนามัย พวกการควบคุมป้องกันโรคภัยต่างๆก็มีหน่วยงานสาธารณสุขอำเภอสถานีอนามัยแล้วก็ร่วมกับอสม.ในหมู่บ้าน
ส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญก็คือความเข้มแข็งของผู้นำอันนี้เราได้ผู้นำซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านที่มีความหนุ่ม มีความกระตือรือร้นที่จะพัฒนา
คำว่าหมู่บ้านมหัศจรรย์เนี่ยคือหมู่บ้านที่มีการพัฒนาแบบบูรณาการ มีภาคีเครือข่ายภาครัฐเข้ามาร่วมบูรณาการ การส่งเสริมการเรียนรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆทางกศน.เข้ามารับผิดชอบทางด้านการเกษตรปลูกพืชผักเกษตรเข้ามารับผิดชอบทางด้านกองทุนต่างๆหรือว่ากลุ่มอาชีพ ทางพัฒนาชุมชนเข้ามาแต่ที่เป็นหัวใจหลักของหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านมหัศจรรย์ก็คือชุมชนต้องมีความเข้มแข็งและก็มีความมุ่งมั่นที่จะร่วมกันพัฒนา